สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้า เจ้ดวงกะได้อ่ามาอัปเดตข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุด ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จ้าทำงานบ่หยุดบ่หย่อนพี่น้องบ่มีวันไหนที่บ่ทำงาน เพราะวันไหนไม่ได้ทำงานนอนไม่หลับว่าซั่นว่าเพิ่นว่า เพิ่นก็ออกมาโพสต์ในส่วนของส่งแคบหมูทั่วโลกพี่น้องจับจอง สั่งจองได้เลยพี่น้อง ขายในประเทศบ่พอขาย นอกประเทศทั่วโลกกันเลยทีเดียวพี่น้อง พี่น้องท่านใดบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศเนาะอยู่ประเทศใดทางบอสบิ๊กเพิ่นก็ขายเบิดพี่น้อง แคบหมู ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แซ่บนัวพี่น้องกล่องใหญ่คุ้มค่าพร้อม ในสิขายน้ำพริกในสิขายแคบหมู ในสิขายปลาหมึกพี่น้อง สินค้าซุอย่างบอสบิ๊ก เอาเบิดเลยพี่น้อง พ่อค้านักธุรกิจ ท่านนี้ สุดยอดอีหลีบ่มีวันหยุด แถมบ่แถมพี่น้อง ในสิไปเป็นนักศึกษาอีก โอ้ยเนาะ ทางบอสก็เลย ไปเรียนอีกล่าสุดโพโพสต์รูปอันกับอาจารย์พี่น้องเพิ่นก็ได้เข้าเรียนเนาะ เทิงเป็นสวมบทนักศึกษาเทิงสวมบทนักธุรกิจเทิงสวมบท อ่าบอส ในส่วนของบริหารค่ายโตเกียวมิวสิก จักแม่นสิไปเฮ็ดหน้าที่ใดก่อนพี่น้องแล่นตำหน้าตำหลังแม่นเถาะพี่น้อง ทางบอสเพิ่นก็สุดยอดอีหลีพี่น้องก็ให้กำลังใจบอสบิ๊กแหน่เด้อพี่น้อง ล่าสุดก็เป็นพ่อค้าอยู่ดีๆก็สักพักไปเป็นนักศึกษาพู้นพี่น้องอยู่มอนภาคมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอนแก่นพี่น้อง บอกว่าอั่นอาจารย์ใจดีกับผมหน่อยนะครับ ผมไม่ค่อยได้นอนว่าซั่นว่าพี่น้องเอ็นดูผู้ใหญ่บ้านคัก ในสิไปทำหน้าที่นักศึกษาเนาะ ในสิทำหน้าที่ บริหาร ในสิทำหน้าที่พ่อของลูกโอ้หลายอย่างพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง คนคนนี้บ่หยุดที่สิพัฒนาเจ้าของพี่น้อง ถ้าพี่น้อง อ่าอยากให้กำลังใจบอสบิ๊กเนาะ ก็ส่งกำลังใจไว้ใต้คลิปเจ้ดวงได้จ้าก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เด้อจ้า มื้อนี้เจ้ดวงก็ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อมื้อหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เจ้ดวงไว้ในเด้อจ้า สวัสดีจ้า